การดำเนินธุรกิจในปัจจุบันเจอกับความท้าทายหลากหลายรูปแบบ การแทรกแซงของเทคโนโลยี การแข่งขันทางการตลาด ตลอดจนการเกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ธุรกิจต้องปรับตัวให้ทันเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน TIME Consulting บริษัทที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Digital นวัตกรรม และเทคโนโลยีชั้นนำ จดทะเบียนที่ปรึกษาลำดับที่ หนึ่ง ของกระทรวงการคลังใน สี่ สาขา มีทีมที่ปรึกษามากกว่า หนึ่งร้อย คน ลูกค้าและพาร์ทเนอร์ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัท และโครงการที่ประสบความสำเร็จกว่า สองร้อยห้าสิบ โครงการ โดยทีมที่ปรึกษาที่มากประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญ ช่วยวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า และออกแบบกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับความต้องการ เพื่อช่วยให้องค์กรสามารถปรับตัว และเติบโตในยุค Digital ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการให้บริการที่ปรึกษาในหลายด้าน และโซลูชันที่ทันสมัย ที่จะช่วยให้องค์กรของคุณเติบโตและประสบความสำเร็จ TIME Consulting มุ่งสร้างนวัตกรรมใหม่ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคุณ พร้อมที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวข้ามความท้าทาย และแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต
TIME Consulting. Solving Complexity. Amplifying Success.